การเจริญพระกรรมฐานจริงๆพระพุทธเจ้าต้องการสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าอย่างน้อยขอทุกคนพ้นจากความทุกข์ใหญ่คืออบายภูมิ ได้แก่การเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้ถือว่าทุกข์ใหญ่เป็นพิเศษ เพราะว่าในแดนสี่แดนนี้ถ้าคนลงไปแล้วมันมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข อย่างนรกไฟก็ไหม้ตลอดเวลา มีสรรพาวุธสับฟันตลอดเวลา แดนเปรตก็เช่นเดียวกันแดนอสุรกายเต็มไปด้วยความหิว ไม่ถูกการลงโทษโดยสรรพาวุธไม่มีไฟแต่ก็มีแต่ความหิว สำหรับมาแดนสัตว์เดรัจฉานดีหน่อยแต่ว่าก็ไม่ดีมาก มีความปรารถนาไม่สมหวัง ต้องการกินอย่างนี้คนเลี้ยงเขาให้กินอย่างโน้นต้องการกินอย่างโน้นเขาเลี้ยงให้คนเลี้ยงให้กินแบบนี้ จิตใจก็ไม่เป็นสุขสบางเหล่าก็อดอยาก รวมความว่าอบายภูมิทั้งสี่คือหนึ่งสัตว์นรกสองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์เดรัจฉานเป็นแดนที่ความทุกข์หนัก พระพุทธเจ้ามีการสงเคราะห์พุทธบริษัทจึงสอนธรรมะไว้ ธรรมะเบื้องต้นคือมนุษยธรรม คำว่ามนุษยธรรมทำคนให้เกิดเป็นมนุษย์